สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เช่นเก่าเช่นเคยค่ะ มื้อนี้มากินตำแซลมอน ขนมจีนกับสาวแป๋มค่ะพี่น้อง อุ้ย อัวลัวเป็นตาแซ่บคือหยังจ้ะ มา ผักสลัดกรอบๆจ้ะ แล้วก็มีทอดไก่กรอบๆเช่นกัน นี่ค่ะ หนังปลาแซลมอนที่ลอก หนังปลาแซลมอนที่เอาออกจากตัวแซลมอนก็เลยเอาไปทอด พี่น้อง กรอบๆนี่เลยจ้ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ จานผัก มาเลยค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน ย่านบ่เผ็ดพอก็เอาพริกผง พริกป่นลงใส่ค่ะ ไก่ทอด แซลมอน คำใหญ่ๆ มาจ้ะ มา คำใหญ่ๆ อุ้ย นะ ข้าวปุ้นกะอยากต้มโดนจักหน่อยค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศก็เอามาลงเป็นสวนคือเก่าค่ะ ใส่หลายๆ แต่ว่าบ่กิน พี่น้องค่ะ มา อีพ่ออีแม่ ซื้อแซลมอนมาก็เกือบลืมค่ะ ใส่ตู้ไว้ ไก่ทอดกรอบๆ เมื่อคืนนี่นัดหมู่ไปกินไวน์ฮ้อนกันอยู่งานคริสต์มาสอยู่ไอเบก ในหมู่บ้านไอเบกนั่นแหละค่ะ ก็ไปกันหลายคนค่ะ แล้วก็มีทั้งคนไทยคนฝรั่ง หมู่ของแฟนแกมาจาก แฟนของหมู่ของแฟน เพิ่นมาจากสวิต เพิ่นก็มากินนำเมื่อคืนเนี่ย ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ค่ะ ก็คุยกัน บ่ทันโดนเพิ่นก็กลับ เจ้าของก็ ต่อกันกับหมู่คนไทย ประมาณจักชั่วโมงกว่านี่แหละค่ะ ก็เลย กลับบ้าน ก็บ่ได้กลับดึกหยัง ก็ม่วนดีอยู่ค่ะ แต่ว่า เจ้าของก็ดื่มคือหมู่บ่ได้ เพราะว่าต้องขับรถกลับ ก็ได้ไวน์ฮ้อนไปแก้วหนึ่ง เพราะว่าขับรถค่ะ โอ้ย แซ่บคักพี่น้องจ้ะ จุก กินแล้วไหลจุก แซ่บเผ็ดค่ะพี่น้องจ้าโอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้สาวแปมต้องลาไปแล้วนะคะ เพราะว่า มันสิยาวเกินไปนะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้สาวแปมต้องลาไปแล้วนะจ๊ะพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย